มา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 กินมันแล้ว เดี๋ยวไว้ให้ฝั่งนู้นด้วย <laughs> ไว้ฝั่งนู้นด้วย <laughs> นะครับ นี่แหละนะครับชีวิตประจำวันของเรานะครับเมื่อไม่มีใครอยู่นะครับก็ต้องเป็นหน้าที่ของผมนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนอยู่นะครับนี่ก็คือเป็นเวลา พักของผมนะครับแต่คือภารกิจเสริมเราก็ต้องมี นะครับก็เรื่องราวต่างๆนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ มีเรื่องราวนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เพื่อนมาบอกผมนะครับมีคนมาบอกผมว่าอะไรนะ คนที่ช่วยเหลือเขาบอกว่าจะไม่ช่วยเหลือผมนะครับไม่ช่วยเหลือ นะครับจะไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าช่วยเหลือผมก็อย่างที่เห็นนะครับเหมือนกับช่วยเหลือหมานะครับแมวอะไรต่างๆนะครับทุกอย่างนะผมก็จะ มาเลี้ยงดูเด็กๆนี่แหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะครับเห็น เพื่อนมาบอกผมว่านะครับผมคนเดียวนะครับที่เขาจะไม่ช่วยนะครับก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเห็นเขาพูดมาแบบนี้ นะแต่ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะครับ นะครับสวัสดีเช่นเคยนะวันนี้ก็เพิ่งออกจากเวรนะครับออกจากภารกิจวันนี้ก็นะครับมีภารกิจเสริมนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะแต่วันนี้เราได้เนื้อมานะครับเนื้อแต่เราจะทำยังไงนะครับให้ได้กินกันทั่วถึงนะผมจะผสมอาหาร กระป๋องอาหารเม็ดทุกอย่างนะครับผสมลงในที่เดียวแล้วก็เอาไปแจกจ่ายเด็กๆกันนะครับวันนี้นะก็ขอบคุณนะครับแนวหลังจากอาหารนะครับของเด็กๆนะวันนี้ผมก็ ไม่ว่างหรอกนะครับเพื่อนๆก็ไม่ว่าง อะไรมึง เพื่อนๆก็ไปติดภารกิจนะครับ เหลือผมคนเดียว โอ้ยมันเป็นอะไรของมันเหรอ และนี่คือ อาหารประจำวันของเรา นี่ มีเนื้อด้วยนะ ไป
มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนาก่อนดาราลับเลือนหายหากใครอยู่บนนั้น ช่วยฟังเสียงของฉันที
ไปแล้วก็จะไปต่อกัน
ในคืนเดียวได้หัวใจกับรำร้องฉันมองข้างกายยังไม่มีใครอยู่ข้างเคียงโปรดเถิดจันเอ๋ย ช่วยพาให้พบที ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักและไม่ทิ้งฉันไว้อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้พบ
มากินมันแล้ว เดี๋ยวไว้ให้ฝั่งนู้นด้วย <laughs> ไว้ฝั่งนู้นด้วย <laughs> นะครับ นี่แหละนะครับชีวิตประจำวันของเรานะครับเมื่อไม่มีใครอยู่นะครับก็ต้องเป็นหน้าที่ของผมนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับนี่เป็นหน้าที่และก็ภารกิจของผมนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนอยู่นะครับนี่ก็คือเป็นเวลา พักของผมนะครับแต่คือภารกิจเสริมเราก็ต้องมี นะครับก็เรื่องราวต่างๆนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ มีเรื่องราวนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เพื่อนมาบอกผมนะครับมีคนมาบอกผมว่าอะไรนะ คนที่ช่วยเหลือเขาบอกว่าจะไม่ช่วยเหลือผมนะครับไม่ช่วยเหลือ นะครับจะไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าช่วยเหลือผมก็อย่างที่เห็นนะครับเหมือนกับช่วยเหลือหมานะครับแมวอะไรต่างๆนะครับทุกอย่างนะผมก็จะ มาเลี้ยงดูเด็กๆนี่แหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะครับเห็น เพื่อนมาบอกผมว่านะครับผมคนเดียวนะครับที่เขาจะไม่ช่วยนะครับก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเห็นเขาพูดมาแบบนี้ นะแต่ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ขอบคุณนะครับผู้ที่ช่วยเหลืออยู่นะครับอาหารเด็กๆต่างๆนะครับก็ได้กินอิ่มนะครับอยู่สบายนะครับก็เด็กๆทั้งหลายก็นะครับฝากผ่านผมนี่แหละนะครับก็ขอบคุณนะถ้าไม่ได้คนช่วยเหลือนะครับเด็กๆก็จะไม่มีอาหารกินนะครับเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี้ไม่มีอาหารนะครับไม่มีใครช่วย นะครับก็เป็น เรื่องราวนะครับในการเลี้ยงดูนะครับหมาจรต่างๆนะ
ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมเอาใจให้
ไป เราก็จะไปต่อไป มันก็มีหลายแก๊งอยู่
ขอพรจากดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพาเข้ามาใกล้ๆ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเหตุผลอะไรนะเขาบอกว่าคนอื่นช่วยหมดแต่ไม่ช่วยผมนะครับอันนี้เขามาบอกนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นะ มามามา อันนี้ไม่กินนะถ้าผสมไม่กิน มาแต่ใส่ กินเยอะๆกินหลายๆกินหลายๆ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะ เอาให้แมว เฮ้ยเฮ้ยมันหิว มันหิวมาก
ขอบคุณมากพี่
อ่ะขอบคุณครับ เดี๋ยว อันนี้คือน้องคนที่ดูแลแมว น้องนนท์ นะ อยู่ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพี่ดม นะแมว ก็จะอยู่สองแก๊ง <laughs> โว้ย โว้ย นะครับเรื่องราวต่างๆนะครับนะชีวิตของการที่ได้อยู่ตรงนี้กับเจ้าสี่ขาทั้งหลายนะครับแต่มีบางเรื่องนะครับนะที่ผมได้ยินมานะครับแล้วก็เพื่อนมาบอกผมนะครับว่ามี คนบางคนนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นนะครับเห็นบอกว่า จะช่วยเหลือทุกคนนะครับยกเว้นผมนะครับคนเดียวนะอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ได้ยินมานะครับเขา มาบอกนะครับเขาฝากมาบอกผมนะครับบอกว่า ไม่ช่วยเหลือนะคนเดียวนะครับนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับสนับสนุนเรื่องราวของอาหารหมาอาหารแมวนะครับให้ผมก็เหมือนให้หมานะครับนะให้น้องๆเจ้าสี่ขาก็เหมือนได้ทำบุญอะไรต่างๆนะครับเหมือนผมเป็นตัวแทนอะไรต่างๆนะครับหรือเอามาให้นะครับเพื่อนๆอะไรต่างๆผมก็เป็นตัวแทนตัวสื่อตัวกลางนะครับนะเรื่องราวต่างๆที่ท่านไปได้ยินมานะครับผมก็ไม่รู้เรื่องราวว่านะครับใครไปว่าอะไรผมนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่จะ ฟังนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับแต่ที่พูดมานะครับแล้วผมได้ยินมานะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่สนับสนุนนะครับเรื่องราวต่างๆของอาหารหมาอาหารแมวนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับจากนี้ผมและเจ้าสี่ขานะครับก็จะขออนุญาตนะครับลาไปก่อนนะเรื่องราวอื่นๆนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่โอเคขอบคุณที่รับชมจนจบนะคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนสวัสดีครับ โจรสลัดแผลดียังโจรสลัดแผลดีแล้วครับอ้วน อ้วนมานี่เร็ว ไปไหนก็ไปตามมันมาแล้วมันรู้ว่าจะมาเข้าเวร แล้วก็ถึงเวลาปฏิบัติงานของเรา เข้าเวรก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนี่ เวรอยู่กับเจ้าสี่ขาเหมือนเดิม <laughs> ไปไหนไม่ได้หรอกนี่ถ้าอยู่ข้างในมันก็มากวนมากวนมากวนมันมากวนมันพากันมากวน โอ้ย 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 ไปไปกับพี่หนึ่งไปไปกลับไปไป ไปตามไปตามไป อ่ะนะก็ถึงเวลาเข้าเวรของเรานะครับก็ น่าจะปฏิบัตินะครับทั้งวันแต่เป็นห่วงเวลาสับเปลี่ยนกับเพื่อนๆเอา นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาถ่ายทอดคลิปเรื่องราวนะครับให้ ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อนๆได้ดูนะครับเล็กๆน้อยๆนะก็ขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะวันนี้ก็เจ้าสี่ขาก็ไม่ไปไหนหรอก มันก็มาล้อมอยู่นี่แหละนะครับสวัสดีครับ